เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการ test สำหรับอุปกรณ์ครับก็คือ cri dam ครับสองก็คือ cri rate ครับสามก็คือเจาะเกราะกายภาพนั่นเองครับว่าเราเนี่ยจะ test ในส่วนของ damage นะครับว่าเราจะใส่ปรับนะครับผมสองข้างเนี่ยเราจะใส่อะไรดีนะครับผมอย่างนี้นะไว้เป็นการพิจารณานะครับว่าเราจะไปเล่นในสายไหนนะครับหรือว่าเราจะ adapt ผสมผสานก็ได้ไม่ผิดครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบละกันว่าเราจะใส่ประดับอะไรนะครับและทำให้ damage ของเรามันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับความเร็วในการโจมตีไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราใส่แล้วเราได้ cri rate มันเพิ่มเยอะมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไป test พร้อมๆกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์นะอย่าลืมนะครับกดไลค์ในส่วนของคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครนะครับมีความเห็นหรือผมผิดพลาดข้อมูลประการใดนะครับอย่าลืมกดที่คอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์มาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการชมคลิปนี้ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน เอ ซี เค Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองทีนี้เรามาพูดกันให้เข้าใจกันก่อนครับผมจะมา test ในส่วนของหนึ่งก็คือเราจะไม่ยุ่งกับ cri rate นะครับ cri rate เนี่ยเราปล่อยไว้เลยเราจะ test ในส่วนของว่าถ้าเราใส่ cri dam เข้าไปกับในส่วนของเจาะเกราะนะครับมันจะเพิ่มอะไรมากกว่านะครับผมผมจะ test ประมาณนี้นะอันดับแรกครับผมจะ test แค่ไม่มีนะครับผม damage แบบ pure ๆโดยไม่มีเจาะเกราะอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะถอดออกนะครับหรือเราจะใส่ในความเร็วการโจมตีเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะอ่ะเดี๋ยวเราสืบทอดกันก็ได้นะครับผมเอ้ยสืบทอดผิดเดี๋ยวเราสืบทอดเข้าไปก็ได้นะครับปึ้งอ่ะเดี๋ยวเราใส่ในส่วนของประดับความเร็วในการโจมตีเข้าไปก่อนนะครับผมประมาณนี้นะปึ๊บ อ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปด้านขวานะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีทั้งเจาะเกราะและก็ cri dam นะครับผมจะเหมือนเดิมเลยอ่ะทีนี้เรามาดูค่า status นะครับอ่ะค่า status ของเรานะครับก็จะมี Attack นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ นะอันนี้ pure ๆไว้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ cri dam อ่าในส่วนของ cri rate นะครับหนึ่งสามสามสามนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เอ เอฟ พี ดี นะครับอันนี้ ผมใส่เข้าไปเฉยๆนะอันนี้ไม่ไม่ได้แบบสำคัญอะไรนะครับเราจะ test แค่ว่าเจาะเกราะนะครับกายภาพ ตอนแรกเนี่ยห้าสิบเก้านะครับก่อนที่เรายังไม่ใส่เข้าไปเนาะโอเคนะแล้วก็ cri dam นะครับสามร้อยเจ็ดสิบสี่โอเคเราจะเอาค่านี้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนไว้นะ เดี๋ยวเรารอตีบอสนะครับว่าจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับเราต้องตีตัวเดียวกันด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็น Dragonfly นะครับโอเคนะก็จะเป็น Dragonfly ครับเราก็จะเห็นว่าเออเวลาติด cri นะครับก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมอันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย นะเวลาติด cri นะครับผมโอเคนะอ่ะเดี๋ยวรอให้ตีแตกไปไปก่อนครับอ่ะ หกพันสามร้อย นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะมี หกพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ หกพันหกร้อย นะครับ ตอนติด cri นะ โอเคนะครับผม แล้วก็จะเป็น damage นะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหกร้อย นะครับ โอเค เราใส่เข้าไปแล้วนะ ทีนี้ครับผมเรามาเปลี่ยนประดับกัน ประดับเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ในส่วนของการใส่ cri dam นะครับ เข้าไปนะเดี๋ยวเราสืบทอดนะครับ cri dam อ่ะเริ่มแรกเลย มา อันนี้คือเริ่มใส่แล้วนะครับ ว่าถ้าเราใส่ cri dam แล้ว damage เราจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว เอ เอส พี ดี ออกนะ เอ เอส พี ดี ของเราเราก็จะตีช้ามากขึ้นนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะนะโอเคครับ ทีนี้เรามา test กับ Dragonfly ครับ หลังจากที่เราใส่ cri dam เข้าไปครับ เราก็จะเห็นว่า <coughs> ตอนติด cri นะครับผม damage ก็จะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ปึ้ง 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 เจ็ดพันหกร้อย ครับ มี damage สุดท้ายอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ ตอนติด cri โอเคครับ อ่ะ เราจะลงบันทึกไว้นะครับ อาจจะไม่ทดลองแบบซ้ำๆหลายครั้งนะครับผม โอเค อันนี้เนี่ยหลังจากที่เราใส่ cri dam เข้าไปครับ ก็จะอยู่ประมาณถึง เจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหมครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นจุด peak นะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้เราไปดูว่า cri dam นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามานะ หลังจากที่เราใส่ cri dam นะครับ cri dam เนี่ยเป็น หนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับ นี่ cri dam หนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับ โอเค บายพาสนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับบายพาสก็ ห้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ damage ที่ได้เพิ่มนะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่ามันเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนไปเป็นเจาะเกราะละกันนะครับผม อ่ะ เราก็สืบทอดนะครับ สืบทอดเราก็เอาตัว cri dam เข้ามาครับ ปึ้ง cri dam เข้ามาใส่นะ แล้วก็เอาเจาะเกราะเข้าไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่าทุกอย่างออกไปนะครับผมแต่ทีนี้เราจะไป test กับ Dragonfly เหมือนเดิมครับโอเคเรามาดูกันครับ ก็จะมี หกพันสามร้อย นะครับ ตอน cri แตกนะครับผม หกพันสามร้อย นะ โอเค เดี๋ยวเราดู damage จุด peak นะครับ จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ตึงตึง หกพันสามร้อย ครับ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ หกพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ก็ damage สุดท้ายอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ตอนติด cri ปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หก เราก็จะเห็นว่า cri dam ของเรานะครับ จะเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของเจาะเกราะเป็น เจ็ดพัน อ่า เจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะครับ โอเค เจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ตรงนี้นะจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ครับ ครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็น damage แล้วนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะ damage ที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โอเค เรามาสรุปกันครับผม damage ตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ใส่อะไรเลยนะ ระหว่างเจาะเกราะกับ cri dam นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็ damage ที่ปล่อยออกไปตอนติด cri นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย peak สุดก็อยู่ หกพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ทีนี้นะครับ พอเราใส่ในส่วนของ ประดับ cri dam เข้าไปครับผม damage ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น หกพันห้าร้อย นะครับถึง เจ็ดพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้อันนี้ก็คือ damage cri dam นะครับอ่า cri dam นะก็ทีนี้เรามาปรับนะครับในส่วนของใส่เอา cri dam ออกนะครับแล้วก็ใส่เจาะเกราะเข้าไปหนึ่งข้างนะครับผมก็จะเป็น หกพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย นะครับจุด peak อย่างที่เราเห็นนะครับตามภาพนะ เจ็ดพันสามร้อย นะครับก็เอาง่ายๆเลยครับมันก็สรุปได้หลายๆอย่างนะครับสรุปอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่า เจาะเกราะเนี่ยมันไปกับ cri ด้วยนะครับก็ยิ่งเรามีเจาะเกราะเยอะนะครับ cri ก็เวลามันแตกนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพแรงด้วยเหมือนกันก็เอาง่ายๆก็คือเจาะเกราะมันไปกับ cri นะครับผมตรงนี้นะที่เราเห็นแล้วนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ใส่เจาะเกราะนะครับเราก็จะไปเน้นในส่วนของ cri dam cri dam เนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นนะครับตอนที่มันแตกนะครับผม cri นะตอนที่ cri ออกเนี่ยมันก็แตกจริงๆนะครับแตกแล้วก็แรงนะครับถามว่าแรงกว่าเจาะเกราะไหมก็ไม่ได้แรงเหลื่อมล้ำอะไรกันเยอะนะครับแค่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย หน่วยนะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้แรงอะไรเยอะขนาดนั้นถามว่าเราใส่อะไรคุ้มกว่านะครับถ้าเป็นผมนะครับผมมองว่าถ้าอยากจะให้ตอน cri มันแรงจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปบิวนะครับหลายๆอย่างซึ่ง cri dam อ่ะมันก็แรงจริงนะครับแรงจริงนะถ้าเราใส่ประดับนะครับผมแต่เราต้องไปบิวอ่ะหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะใส่ cri dam นะครับเราจะไปบิวอะไรหนึ่งก็คือเราต้องไปบิวในส่วนของ cri rate นะครับผม cri rate เราเนี่ย ถามว่าพันสามมันน้อยมากเลยนะครับผมพันสามน้อยมากนะโอกาสในการติด cri ของเราคือมันน้อยมากเราก็ต้องไปบิวในส่วนของ cri นะครับหนึ่งก็คือต้องไปใส่การ์ดในส่วนของ luck นะครับผมอ่ายัดการ์ดเนี่ยที่เกี่ยวกับ cri หรือว่าค่า luck นะครับเข้าไปนะครับเราถึงจะได้ในส่วนของ cri rate เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเราอยากจะไปบิวนะไปบิว cri ให้มันมากขึ้นแล้วเราค่อยไปใส่ประดับ cri dam นะครับเพิ่มเติมอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็จะทำให้มัน balance ไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเราอยากจะ บิวไปอีกในแนวทางหนึ่งนะครับหรือว่าไปใส่ในส่วนของเจาะเกราะเราก็ไม่ต้องใส่ประดับ cri นะครับอ่ะไม่เราก็ไม่ต้องใส่ประดับ cri dam นะครับเราก็ไปในส่วนของการบิวของเจาะเกราะไปเลยนะครับผมก็ใส่ประดับเจาะเกราะแล้วก็ไปบิว cri rate เพิ่มขึ้นนะครับปกติอยู่เลยนะครับก็ไปบิวในส่วนของ cri rate ให้มันพอประมาณหรือว่า balance กันนะครับทำให้ damage cri มันออกเนี่ยมันแรงมากขึ้นแต่ว่าผลประโยชน์ของมันนะครับสิ่งที่มันจะได้เนี่ยก็คือถ้าเราใส่ในส่วนของประดับนะครับเราจะได้ในส่วนของการตีปกติด้วยนะครับผมถ้าเราใส่ในส่วนของเจาะเกราะเนี่ยเจาะเกราะมันจะไปผมมองว่ามันไปค่อนข้างได้ไกลกว่านะครับไปไปกว่าประดับ cri dam นะ cri dam อ่ะมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ประดับเจาะเกราะเนี่ยผมมองว่ามันไปได้ไกลกว่าเพราะหนึ่งเวลาเราตีปกตินะครับ normal attack เนี่ย ตัวเจาะเกราะมันก็ทำงานด้วยนะครับแล้วตัวเจาะเกราะเนี่ยมันก็ทำงานตอน cri ด้วยเหมือนกันครับมันก็ เห็นไหมครับมันก็ไปได้หลายช่องทางกว่า แต่ว่าถ้าเราใส่ cri dam เนี่ยเข้าไปนะครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมี cri นะครับ cri แตกนะมันถึงจะทำงานนั่นเองนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆจะเล่นอะไรบางคนเนี่ย จะเล่นในส่วนของคล้ายๆผมนะครับผมก็จะใส่ทาริส ในส่วนของ เอ เอส พี ดี นะครับความเร็วในการโจมตีผมจะเน้นตีปกติแล้วก็ไปเน้นในส่วนของค่า luck นะครับเพื่อที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของ Double Attack นะครับของ skill ตรงนี้เนาะยิ่งมีค่า luck เยอะนะครับ Double Attack ของมันเนี่ยมันก็จะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะอ่ะมันก็จะช่วยอะไรให้เราหลายๆอย่างนะครับผมประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์นะอย่าลืมนะครับกดไลค์ในส่วนของคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครนะครับมีความเห็นหรือผมผิดพลาดข้อมูลประการใดนะครับอย่าลืมกดที่คอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์มาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการชมคลิปนี้ครับ